พักเรื่องน้ำท่วมเรามาดูในเรื่องของการแชร์ข่าวปลอมบ้างค่ะ
ครับ
โดยทางสำนักงานปปงนะคะ ก็ได้ออกมาแจ้งเตือนนะคะว่าอย่าแชร์ข่าวปลอมที่ว่าคณะกรรมการปปงเร่งออกกฎหมายใหม่คืนเงินจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์และให้ติดต่อขอคืนเงินผ่าน Facebook ค่ะ จากที่มีโพสต์ในสื่อออนไลน์นะคะว่าคณะกรรมการปปงเร่งออกกฎหมายใหม่คืนเงินจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มีเงินคงค้างอยู่กว่า 1,200 ล้านบาทค่ะสามารถติดต่อขอคืนเงินผ่านเพจ Facebook ทางสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงได้ตรวจสอบข้อมูลและชี้แจงดังกล่าวแล้วค่ะว่าข้อมูลที่มีการอ้างในเพจ Facebook ดังกล่าวไม่เป็นความจริงค่ะซึ่งการปรับปรุงกฎหมายเพื่อให้ฝ่ายบริหารสามารถนำเงินไปคืนแก่ผู้เสียหายให้รวดเร็วยิ่งขึ้นยังอยู่ระหว่างการจัดทำร่างค่ะและยังต้องผ่านกระบวนการรับฟังความคิดเห็นจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องก่อนสำนักงานปปงนะคะไม่เคยมีการเปิดให้ผู้เสียหายทุกรายคดียื่นคำร้องหรือส่งหลักฐานการถูกหลอกผ่านสื่อสังคมออนไลน์แต่อย่างใดค่ะ
ทั้งนี้นะครับประชาชนก็สามารถตรวจสอบข้อเท็จจริงของข่าวได้นะครับหรือว่าลิงก์เว็บไซต์ให้แน่ชัดโดยสามารถสอบถามผ่านสายด่วน 1111 ครับ14 ตัวคุณผู้ชมจำไว้เลยนะครับตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อป้องกันการถูกหลอกลวงผ่านช่องทางออนไลน์นะครับพร้อมกันนี้เนี่ยก็ขอให้ประชาชนยึดหลักนะครับ4ไม่นั่นก็คือไม่กดลิงก์ไม่เชื่อไม่รีบแล้วก็ไม่โอนหากประชาชนโดนหลอกออนไลน์นะครับโทรแจ้งดำเนินการระงับอายัดบัญชีที่สายด่วน AOC 1441 ได้เลยนะครับ